โอ้ยถ้าไทยบ้านนอกมาขุดยิ่งมงคลกว่านี้เลย้
โอ ยหายห่วงครับผมขุดแป๊บเดียวครับ
โอ้ พวกนอกๆเดี๋ยวขุดได้อยู่บนเพราะมัน อันนี้มันก่อใหญ่เนาะต้องตัดเอา
ต้นผ้ากับมีด้ามเนาะ
ผักติ้วเปรี้ยวจริงๆผมก็ยังขุดไม่เลิกแม่ก็รอกินข้าว
ใช้แต่มันเข้ามันคม ก็เป็นไผ่มงคลนะเป็นไผ่เก้าครับส่วนมากคนตัดแล้วก็
อันนี้ก็ขุดไม่เลิกยิ่งขุดยิ่งมัน
บางคนเขาก็ไปใส่กระถางครับพี่น้องแล้วก็
เดี๋ยว
มัดเป็นกีตาร์นะ
พี่ชายกับ ไอ้นุ ไปซื้ออุปกรณ์มาขุด
<laughs> แล้ว กลับมาแล้ว
ก่อนจะมาเนี่ย
มันต้องมีหมักโจกแล้ว
อันนี้ขุดเสร็จก่อนค่ะทุกคน
บ้านเฮานะ แต่ท่านก็เอา
พอสิได้ไปขุดแนวอื่น
ผ้าเอาผ้าแบบนี้แหละสุดยอดแล้วนี่
ไม่เป็นไรเสียมมาแล้วก็ขุดเอาต้นเนี่ย
ผักติ้วนี่เนาะ
เออม่วงเบาก็ขุดเอาหน่อยนะขุดง่ายๆนะ
โอ้ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนจะทำเป็น ทางเข้าบริเวณหลังบ้านครับพี่น้องเพื่อนกระเบิ่งแล้วว่า
มันขวางทางเนาะ
เราต้องได้ตัด ครับ เพื่อปรับแต่งพื้นที่นะ
แม่ทำถนน
ครับผม
เข้าบ้านเลยเอา
ตัด
ครับ
ออกส่วนนี้
โอ
ถนนเทคอ้นกรีตเข้าไป
ครับ
ครับผม มอนมอน
ก็ต้องเอาออกนะครับ
มอน
ก็ชี้แจงนะครับให้
มอน
FC ได้รับทราบ
มอน
ไม่ใช่ว่ามาตัดเอาเลยนะครับอันนี้คือแม่เอาออกนะครับผม
ครับผม ก็ซึ่งคุณแม่เพื่อนก็บ่สะดวกที่จะดำเนินการเนาะ
ครับผม
ก็พอดีได้นี่แล้วนี่
กำลัง
นายช่างใหญ่เพิ่นมานี่แล้วนี่
ได้กำลังมา
ก็ได้ช่วยคุณแม่ในส่วนนี้ แต่เราก็นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปครับพี่น้อง
ครับผมเราก็เอาไป
นะครับ
ขยาย
ขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์
เยี่ยมเลยนะนี่
เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ที่โคกหนองนา
ครับ
ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไป
อยู่ทางภูเหล็กไฟอยู่ทางไอ้ทางภูมีบ่ครับต้นแบบนี้ครับ
บ่ได้
โอ้บ่มี ไม่ใช่ว่าไผ่นี้จะขึ้นโดยทั่วไปได้นี่
นี่จะไผ่กุอันนั้น
ไม่มี
โอ้
กุจาป่านะกุ
โอ้
ไผ่กุ ไผ่กุไผ่สร้างไผ่เหี้ย
ไปปลูก
ไผ่เปาะ
เมื่อเช้า ไผ่เลี้ยงน้องก็มีเลยเนาะ
ครับ หัวติด หัวตกหมอนตื่นอีกเทื่อนึงก็ตี 5:30ครับ ครับได้ยินเสียงอันยูทูบเบอร์เขาไล่สดนะดิตื่นทันทีเลยครับ
อันในส่วนนั้น โอ้ เนื้อไม้เขาจะแน่นเนาะ เนื้อไม้เขาจะแน่นเพราะว่าป้องเนาะ
โอ้เต็มมันเต็ มป้องเลย
ข้อมันสั้นแม่น ก็เลยจะเป็นลักษณะแบบตันๆเตี้ยๆนะ
ขามคอเดียว
ประมาณนั้น
<laughs>
ยังใครแต่ เขาเอื้อนว่าอย่าง เป็นผู้มีความสามารถในการขุดการ นี่นะ เป็นปราชญ์ชุมชนปราชญ์ชาวบ้านนี่จะรู้วิธีการตัดไหน
เอาใส่นี่
รู้หลักการ
อย่างเฮาเนี่ยก็บ่ได้เรื่อง
ใช้ เจ้าแต่ใช้หัว
ยองใส่แล้วเนี่ย
เจ้ามันคนพวกใช้หัว
บ่โอ้ เดี๋ยวมันจะบอกว่ามีหัวน่ะคิดแน่
เอ้า เครื่องฮีทวะ
<laughs> มันฮ้อน
พักก่อนป่ะ
มันฮ้อนไอ้อาจได้สำนีเขาละ
เครื่องฮีท ไอ้บ้านนอกฮีทแล้ว
โอ้มีหินมาด้วยครับพี่น้องหินนี่ก็เป็นการพกประจำตัวได้หินนี่
หมดแล้ว ขอแม่เมื่อกี้
อันนี้กล้อง อย่างดีเลยสโตน
โอ้ยาวป่านนี้เนาะต้นไผ่เนี่ยประมาณ2 เมตรนะ3 เมตรนะ ถ้าแต่งกิ่งเนาะเป็นร่มได้อย่างดีเลยนะ โอ้บ่มีร่มบ่เนาะ
เจ้าแล้วมันยืนเป็นหุ่มมาก่อน
มีร่มนะแม่ต้องมีร่มนะ
ไปถามมันเลย
เดี๋ยวไปถามแม่ก่อนเดี๋ยว
โอ้นู่นนี่เขาโกบอนบ่นี่ โกบอนเฮาครบวงจร
จ้าใส่ถุงดำ
ครับผมครับ
เอาใส่เลย อย่าครับผมครับแล้วแม่ใส่อ่ะเดี๋ยวโดน ไข่ค่อยมันต้องได้น้ำ
ขออนุญาต ขออนุญาตตั้งไว้
นู่นเอาไปตั้งนู่นเอาไปตั้งนู่นเลยไม่ต้องเอาหน้าค่อยขนาดนั้นหรอก FC ก็ไม่ค่อยอยากดูหน้าเขาเท่าไหร่ หนังหน้าค่อยมันขายไม่ได้แล้วตอนนี้
ใครได้ก็ละ คนรอคนรอ
ใส่ถุงดำเรา
จ่าเอ็มก็ถ่ายแล้วตูดลุงอ่ะ
โอ้ชิดคุณมากเลยชิด ยังเดียวเห็นบ็อกเซอร์ยังมากเลยชิด สู้เขาไว้สู้เขา
โอ้
โอ้ลมมาแล้ว
อย่าบอกใคร
จนสิแล้วแล้ว
หายห่วงนี่ล่มเคลื่อนที่
โอ้โห มันตายแล้วเกิดใหม่
ว้ายอย่าบอกใครเชียว โอ้พี่ดึกเนาะมายังมือคือๆอยู่เอาไปเอามาเบิดแล้ว สุดยอดสุดยอด
40 กอ
ป้าตัว
นับเบิ่ง 40กอ
ปลูกใส่กระถางคักๆนี่งามเป็นงามนั่น
โอ้ใช้ channel มาก็เอ้าไปใส่เบิดแล้ว
<laughs>
ค่อยว่าสิเอาไปใส่ไปแล้ว
แล้ว
เฮ้ยพุ่นหนูปลูกต้นใหญ่ทีเดียวเลย
โอ้มีระบบอัตโนมัติด้วย
อัตโนทีบครับ
<laughs> เสียงบัวนึงลุกปุดเลย
รับรองของหนูไหนเป็นร่มก่อนของลุงแน่
<laughs> โอ้ยคักขนาดตัวนาใส่
นี่ป่ะ
แมน
กระถางนะฮะโอ้ยงาม
นี่ต้นใหญ่นี่ปลูกใหญ่ๆ
อ๋อ
แล้วก็อีกไผ่อันนึงนะคุณลุงไผ่อัน
เลย
อะไรเนาะ
ต้องหาแนวพยุงไว้เนาะยังไง
ไผ่ทองอะนะมันสีเขียวทองเขียวทองทองอะ
ไม่ต้องพยุงมันแข็งแรง
ไผ่สีทองบอก
อืม
ครับ
ก็ดูดิขนาดถีบยังไม่ล้มเลย
เอามาเลี้ยงไว้จักกอสองกอเพราะเป็น
แต่ถ้าจะให้มันตรงสวยก็
มงคล
ไผ่สีทองอยู่
ต้องมัด
ต้องดามต้องอะไรเนี่ยนะ
หุ่นได้ทางหุ่นเด็ ทางไปวัด
โอ้
ทางไปวัด
ครับผม
กกอก
โอ้โหระบบไฮดรอลิกเนี่ยหายห่วงเลย
ชัยพลนี่พอระบอเสร็จหรือยังที่จะทำ
แม่ครับผม
เดี๋ยวขุดแล้วจะ รดน้ำเขาก่อนครับ ครับเดี๋ยวเก็บให้ครับ
เบิ่งกล้องให้หน่อยเด้อไอ้เด้อ
เอาเขาออกแล้วก็ต้องรดน้ำเขา
แปดละ
เอาอีกช้อนนึงไอ้ เพื่อกันเหนียว
เอาแซลมอนเนี่ยไปปลูกนี่
<laughs>
ได้อยู่วะเนี่ย
เอานี่เอานี่ สองอันนี่ไป
แหมเดี๋ยวปลูกให้ดู
โบ้ยบอกเขาไปเบิ่งดอก ก็อยากอาย
โอ้ยกับเฮา เออเนาะอ๋อในการสุดยอดแล้วละได้ออกกำลังกายเพราะ
เครื่องเลื่อยได้จวดจวดเบิดเลยแล้ว
ครับ
เดือดสองแรง
โอ้สุขภาพแข็งแรงขนาดเนาะคุณลุง
โอ้ยไม่ต้องห่วงยิ่งมีคนชมเนี่ยโอ้โหบ่ายอจริงๆ
ว้าย <laughs> พูดมาอู้ยแห้งก็แห้งก็ดี โอ้ยบ่ต้องตัดเลยก็ได้นะ
บ่ได้มันไม่หัก
บ่
ขาหัวเข่าสุด
โอ้แสดงว่าแก่แล้วเสื่อมแล้วครับ
โอ้ย
<laughs> เสื่อมเป็นบางอย่างเนาะ <laughs>
อันนั้นยังกระดือยกระดือยอยู่เลย
โอ้ยหัวใจใช่ไหมโอ้ยังเต้นแรง
หัวใจแล้ว
โอ้แห้งกะลีเนาะเอาไปเอามานี่ ว่ามีอีกไหมเท่านั้นแล้วนี่ ตอนเขาตัดเขาก็โบตัดให้มันเลี้ยวตั้งแต่แรกเนาะ ว่ามันตัดบ่ได้สงสัยใส่เลื่อยนั่นน่ะมาเลื่อยมือ
ไผ่กอเดียวขยายได้เป็นร้อยกอเลยเนาะ
ครับผม อายุแต่ละ ต้นกว่าจะใหญ่ขึ้นมาได้ก็พอสมควรเติบอยู่
แล้วมันเป็นร่มดีมากเลยนะ แต่ว่ามันก็คันอยู่นะ
เจ้าว่าเอาไปแกงเจ้าว่าแซ่บปะโทเนาะ
กินบ่ได้แล้วเขาบ่กินหรอก
บ่
มันบ่ได้อึดไม่ไผกินมานาน
โอ้เฮ็ดจังไดล่ะมันบ่มีเนาะ <laughs> บ่คืออยู่ทั้งภูเลยเนาะ ทั้งภูนี่มีเลือกกินได้อยู่ภูนี่ คันเอาไม้บ่งามเขาบ่เอาได้
เอาให้ดวงกิน
ครับ
อยู่กับธรรมชาติ
โอ้ยตาเอ็มโทรบอกบ้าวโนคุดแล้ว